โอเคครับผมต่อไปเรามาดูกวนสองกันครับ มาเลยครับ
เหลือสองคนครับ
อ่า
สองสาม
วันนี้ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะสู้แดดสู้ฝนกันเลยนะฮะ
หนึ่งสองสาม แล้วก็น้ำป้า แล้วก็มีใครอีกครับ
อ่า อีกสองท่านครับอยู่ไหนครับอ่าเชิญกันด้านหน้าเลยครับมา
เดี๋ยวได้เปียก
โอเค อีกคนหนึ่งครับ ท่านที่สี่ใครเอ่ย โอเคทางนั้นเริ่มปล่อยตัวเลยครับมา กรรมการขานชื่อเลยครับใครขึ้นก่อน ครูอ้นครับอ่า
เกาคูล้อ
อ่า
ป้ากอย ตีใหญ่
โอเคครับครูอ้นได้สองแต้มครับคนต่อไปคนที่สองใครครับ
เกาคู
เกาภูเราะครับอ่า
ลุงอะไรลุงโอนเหรอลุงอะไร
คนสุดท้ายปิมปา ป้าปิมปา เยี่ยมครับอ่าต่อไปคนที่สาม
ป้ากอย
ป้ากลอยครับนี่ รอบนี้อันดับหนึ่งคนเดียวเท่านั้นนะที่ได้เข้าไปชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่มีที่ยืนให้สำหรับอันดับสองนะฮะ โอ้โห นิ่มๆครับสามแต้มโอ้โห ต่อไปครับตีใหญ่ก่อนครับอ่าตีใหญ่
ตีใหญ่อย่าให้เสียชื่อตีทีเดียว
กวนนี้มีปางปุระสองนะฮะอันดับมันไล่มาแล้วลงกวนเดียวกันนะ เอ้ย <laughs> อ้าวสองจิตสองใจอย่างนี้เรียบร้อยโอ้ อ๋อครับ
ประกาศคะแนนนะ
อ้าวสนามสองเลยครับ สามแต้มขึ้นก่อนเลยครับ
แต้มขึ้นก่อนเลย
ได้สองแต้ม
ตอนหลังไปก่อน
ตีเท่าไหร่
ไม่เข้าอ่ะ
คนสองคนนะเราต้องลุ้นนะ
โอ้ยฝนตกแล้วเปียกแล้ว
ทำไม เสื้ออยู่
โอ้สวยครับ
หนักแล้วเนี่ย
อ่าตอนนี้ให้ นักกีฬา กวนที่สองเล่นต่อไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มไปเตรียมกวนที่สามก่อน ให้จบกวนสองก่อนก็ได้ครับให้จบเกรดสองก่อนก็ได้ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ โอ้โหเบียดกันเหลือเกิน เบียดกันเหลือเกิน
สวยดีได้อยู่ได้อยู่
อ่าลูกนี้มีเคลียร์ครับลูกนี้มีเคลียร์ เดี๋ยวลูกนี้มาเคลียร์ให้
สวยสวยตะกร้าลูกนี้ ผมไปก่อนเลยครับ
ยากนะลูก
<laughs> ลูกนี้เล่นก่อนครับอ่า การวัดว่าจะใกล้หรือไกลใครเล่นก่อนให้วัดจากเส้นด้านหลังนะครับที่ใกล้เส้นด้านหลังนะครับอ่า ระยะมาใกล้กว่า จบสามเลยครับผม อ่าต่อไปครับ สอง ไม่มีที่ยืนให้สำหรับอันดับสองนะครับต้องหนึ่งเท่านั้น ห้าคนเข้าหนึ่ง เยี่ยมครับต่อไปครับลูกหลังของใคร
ลูกหลัง
เคาะถอยครับต้องเคาะถอย
เนาะ
ครูอ้นต้องเคาะถอยครับ
ข้อไทย
อ่า ถอยแบบนี้เล่นต่อไม่ได้นะครับ อ่า
อ๋อต้องเล่นต่อเลยเหรอ
อ่าไม่คือจริงๆแล้วลูกนี้ถ้าเราถอยแล้วก็ลูกนี้เล่นต่อไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่าเขายังเล่นไปได้เพราะฉะนั้นให้เราเล่นต่อแต่จะต้องใช้หน้าไม้ตีเพื่อเสียแต้มหนึ่งครั้ง แล้วก็เราต้องเล่นก่อนเลย
ก็คือต้อง
จริงๆแล้วต้องเคาะให้เขาตีได้เลยอ่ะ
คนหน้าตีก่อนใช่ไหม
อ่า ถ้าเป็นกรณีนี้ปุ๊บต้องให้คนที่เคาะไม่ผ่านเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องใช้หน้าไม้ตีจะนับจำนวนการตีเป็นครั้งที่สอง
อย่างนี้ผมก็ต้องจบสามนี่ก็ต้องเป็นครั้งที่สามเหรอ
ยังยัง
ถ้าลูกนี้เราเคาะฟรีหนึ่งครั้งแล้วมันไม่พ้นใช่ไหมครับ เราก็เคาะอีกครั้งหนึ่งก็คือใช้สิทธิ์ในการตีครั้งที่สองแล้วก็ยิงเป็นครั้งที่สาม ก็คือจบสามอ่ะ
จบสาม
จบสามใช่ไหม
อ่า
แต่จะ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 จบสองไม่ได้แล้วมันมีเหลี่ยม
ไปข้างหน้าได้ไหม
อ่าถ้าเป็นช็อตนี้เราสามารถตีขึ้นข้างหน้าได้ละ
ครับทางนี้ ได้หมดแล้วครับ
อ่าเพราะว่าเมื่อกี้เราเราเป็นการเคาะฟรีไปแล้ว
ข้อตีครั้ง
นะ <laughs> ถ้าถ้าออกปุ๊บนี่โดนลบแต้มเราให้เขาอีกหนึ่งแต้มนะ <laughs> ตอนนี้ G-Folk เริ่มดักทาง นักกีฬาหมดแล้วฮะว่าใครจะแกล้งกันยังไงเนี่ย ต่อเลยครับจบสามเลย อ่าเท่ากับว่าจบสามเลยนะฮะ นี่คือการแก้ปัญหาครับ
เฮ้ย
โอเคได้หนึ่งแต้ม
เจ็บหนึ่ง ไม่ตีโดนโดนโดนน้ำโดนน้ำ
อ่า ก็มีโอกาสได้อธิบายสมาชิกจากในคลิปนี่แหละฮะหลายๆคนก็ยังไม่เคยเจอเคสนี้นะฮะ เคสนี้ยังไม่เคยเจอ
เอ๊ะแล้วมีกี่ทีมเนี่ย พี่ว่าห้าเหรอคะ
เบาไปนิดครับจบสามครับได้หนึ่งแต้ม
ได้หนึ่งแต้ม
อ่า เอาแล้ว
ตีตีตีเข้าหนึ่ง อุ้ย
โอเคได้หนึ่งแต้ม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกวนสามต่อครับตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นแล้วครับ